เอาเลยครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับผมเป็นเทเลแกรมถามมานะครับผม จากคุณ สัก คุณสักกระพีนะครับผมน่าจะใช่นะ อ่านผิดขออภัยนะครับ ถามว่า NOSANA ตัวนี้เป็นยังไงนะครับสำหรับผมผมมองนะว่าตัว network ของเขาเนี่ยใช้ตัว CPU หลักเป็น base นะครับผมนั่นหมายความว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณจำเป็นต้องใช้งานหนักพอสมควรนะถ้าคุณจะใช้งานตัวนี้ในการขุดนะครับ มันแยกออกเป็นหลายส่วนอยู่นะที่เห็นนะคือ mining นะครับผมที่เราต้องขุดนะ staking ที่เราสามารถได้นะก็ transaction ที่เกิดขึ้นนะครับผมในตัว node นะ มองว่าในอนาคตตัวนี้มันเป็น chain Solana <coughs> ขออภัยครับเป็น chain Solana นะครับผม คนที่เข้าร่วมกับเขาเนี่ย ระดับถ้าตัว Solana ก็เราก็จะได้เห็นแล้วนะครับผมว่าเขาค่อนข้าง มีประโยชน์พอสมควรนะที่เราจะได้ใช้มันนะครับผม ข้อเสียของมันคืออะไรครับคือถ้าคุณ CPU ของคุณไม่เสถียรพอนะครับผมไม่สามารถรองรับมันได้พอนะตัว testnet ที่เกิดขึ้นอันนี้ testnet เป็นไปแล้วนะครับผมรอ public token sale ที่จะเกิดขึ้นในปีหน้านะครับผมโดย January นะครับก็จะสามารถรับรู้ได้ว่ามันจะเจ๋งขนาดไหนนะ แต่สิ่งที่ผมมองนะว่าถ้าต้องใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ในการขุดเหรียญนี้ขึ้นมาด้วยเนี่ย มันก็จะมีส่วนคล้ายคลึงกับตัวDOGE นะครับผม อาจจะทำให้ตัวนี้คนใช้งานจริงๆอาจจะน้อยกว่าที่คิดนะ เพราะว่าถ้าโทรศัพท์มือถืออาจจะใช้ไม่ได้นะครับผมถ้าถึงขนาดต้องใช้ CPU ของตัว base ที่เป็นคอมพิวเตอร์เนี่ย อาจจะใช้โทรศัพท์มือถือบางรุ่นไม่ได้นะครับสำหรับการขุดเหรียญตัวนี้ ก็ต้องดูกันต่อไปว่าเหรียญตัวนี้จะเจ๋งขนาดไหนนะสำหรับผมผมดูได้แค่สั้นๆส่วนนี้เพราะว่ารายละเอียดของมันไม่ได้โชว์ให้เราเห็นเต็มประสิทธิภาพนะครับผมแต่มันแค่บอกแค่เพียงว่ามันจะเป็น development นะครับผมที่ทำให้ตัว CPU นะสามารถที่จะกระจายข้อมูลได้นะครับนั่นหมายความว่าต้องใช้พลังงานในคอมพิวเตอร์อย่างแน่นอนนะครับตรงส่วนนี้นะ คือใช้ส่วนของ CPU เนี่ยในการกระจายอำนาจของตัวเหรียญนะครับผมเป็นทำเป็น decentralized นะซึ่งอันนี้ก็รูปแบบคล้ายๆกับ Ethereum แหละครับผมไม่ได้ดูไม่ค่อยต่างเท่าไหร่นะสำหรับผมมองกันนะ แต่ใน chain Solana เนี่ย มันมีปัญหาตัว DDoS นะครับผมที่ยังแก้ไม่ได้นะปัจจุบันนี้ยังแก้ไม่ได้นะครับผมกำลังศึกษาเพิ่มเติมอยู่ว่า Solana จะสามารถแก้ปัญหาตัวนี้ได้ไหมนะครับผมถ้ามันแก้ได้นะอย่างน้อยที่สุดนะมันจะทำให้ ตัวลูกของ chain Solana นะ เติบโตขึ้นได้แน่นอนนะครับผม สิ่งที่ผมพูดนั้นไม่ใช่สิ่งที่เป็นคำแนะนำทางการเงินนะอย่างน้อยที่สุดก็คือฟังไว้เพื่อประดับประสบการณ์นะครับผมแล้วก็ บางอย่างอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์คุณขนาดนั้นนะครับผมสำหรับตัว Computing Network ตัวนี้นะเพราะว่า ศักยภาพของคอมพิวเตอร์จำเป็นต้องระดับหนึ่งพอสมควรนะครับผม คร่าวๆประมาณนี้ครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับผมป้อมนะครับผมกดถูกใจกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมรายละเอียดบางส่วนผมไม่ได้กระจายออกนะเพราะว่า มันเขียนไว้เยอะนะ แต่ผมดูว่าถ้า testnet มันไม่เรียบร้อยนะครับผมหรือว่ามกรานี้ยังไม่ออกมานะ การรีวิวตัวนี้ให้เป็นประสิทธิภาพที่ดีที่สุดเป็นไปไม่ได้ครับผมก็เลยต้องขออนุญาตยกไปในมกรานะครับผม มกราเตือนผมด้วยครับขอบคุณมากนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ